สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะคะ ที่มารวมฟิลเตอร์ IG นะคะ ก็ วันนี้บีมเอามาเยอะอยู่นะคะ ไม่สั้นเหมือนคลิปก่อนๆแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีบางอันนะคะที่แบบไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะคะ อย่าตกใจว่าทำไมไม่มีภาพนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ลาลา ลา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  ลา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  ฉันดีใจทุกทีที่ได้เจอเธอ เนื่องจากเธอเหมือนดังความฝันฉันหลุดออกมา ฉันรักเธอทุกทีที่ได้เห็นหน้า เพียงได้สบตา ก็รู้ว่าเธอเรื่องจริง ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เจอกับเธอในวันนี้ ใจฉันยอมพลีทั้งกายให้เธอ ความสุขเล็กๆที่ฉันได้เคียงข้างเธอ บ่อยๆ มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งน้อยๆ
โอเคค่ะทุกคนหมดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบอันไหนก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้บีมทำคลิปไหนอะไรยังไงก็เม้นบอกบีมเลยนะคะ วันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย